สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวเปิ้ล อันนั้นพี่น้องได้หอยนางรมมาจ้ะพี่น้องจ้านี่ เนาะ อยู่ในบ่อ อยู่ในคลองนี่พี่น้อง คลองบ่อนสาวเปิ้ลอยู่นี่แหละนี่เนาะ ได้มา โอ้ บักใหญ่นึงค่ะพี่น้อง หอยนางรม นี่เนาะ บ่หลังเพิ่นผ่า โอ้ <laughs> เบิ่งตีนกัน เบิ่งตีนก็งามงาม ไปเอาพี่น้อง ไปเอาอยู่บ่อหั่นล่ะ นี่ล่ะจ้า ก็ว่าจะเอามาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ แกะก่อน แกะแล้วจะเอาไปนอกน้ำแข็งพี่น้อง ให้มันเย็นๆเนาะ แล้วเราจั่งเอา
คำเลย ใหญ่ครับ เลยน้ำลายแตกแจกเลย
ไปนอกน้ำแข็งให้มันเย็นๆ แล้วมันจั่งกรอบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า หอยนางรมแบบธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้อง
ตัวอยู่เทิงบกนี่ก็บ่ตายเนาะ
อันนี้เปลือกมัน นี่ เบิ่งพี่น้อง สาวเปิ้ลจะให้เบิ่ง เอาไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง เอาไปล้างจั่งจะไปนอกน้ำแข็งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ ป๊าด ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง สาวเปิ้ลสิเฮ็ดให้ทุกคนกินเนาะพี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้อง สาวเปิ้ลได้เอาไปล้างเลยเด้อจ้าเด้อ นี่เห็นบ่ ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้สิเป็นน้ำเย็นเลยจ้ะพี่น้อง สาวเปิ้ลจะเอามานอกใส่น้ำเย็นเนาะค่ะเนาะ นี่ แล้วจะเอาน้ำแข็งมาใส่อีกทีนึงจ้ะพี่น้อง ตอนเฮาสิกินเนาะค่ะเนาะ นี่ละจ้า หอยนางรมแบบสดๆนะพี่น้อง บักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องพุ้น นี่เนาะ โอ้ อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ